ชอทเด็ดจากตอนที่แล้ว ครอบครัวกีฬาสามมอบรองเท้าคู่เดียวในโลกให้เมรัชนกก่อนอำลาก่อนเธอเหินฟ้าไปจีน สวัสดีครับคุณผู้ชมชอทเด็ดกีฬาแชมป์สุขแห่งความสุขวันนี้มีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะแน่นอน
หนูหนูเอ๋ยหนูน้อย ขอถามหนูหน่อย ได้ไหม หนูใฝ่หนูฝันอยากเป็นอะไรเมื่อหนูโตใหญ่ สิ่งไหน ที่อยากเป็น
หนูอยาก
เป็นนักแบดคงเป็นคำตอบของหลายๆคนที่นี่นะครับหนึ่งวันก่อนเมรัชนกจะบินไปเล่นแบดที่จีนครอบครัวกีฬาสามก็ไปหาเธอถึงบ้านทองหยอดที่นี่กินดื่มและหายใจเป็นแบดมินตันจริงๆฮะมีคนมาฝึกทุกเพศทุกวัยและทุกเชื้อชาติหลายคนอยากรู้ว่าตอนเมย์เป็นเด็กน่ารักแค่ไหนคุณแม่ปุกบอกผมว่าหน้าเหมือนเด็กคนนี้ฮะน้องแมนยูคือน้องชายแท้ๆของเมรัชนกผมตีแบดสู้พี่เขาไม่ได้ฉะนั้นท้าเด็ก7 ขวบแมนยูตีแบดดีกว่า ลีลาแมนยูน้องชายเมรัชนกวัยเพียง7 ขวบพริ้วคล่องและเหนือชั้นมาก ทั้งบุก ทั้งหนัก และตบ คุณผู้ชมครับแพ้เด็ก7 ขวบผมก็เลยขอท้าใครก็ได้ที่ตัวเล็กที่สุดในบ้านทองหยอดน้องปิงปิงสูงเลยเอวผมมานิดหนึ่งเขาบอกว่าแชมป์เจอกับปิงปิงเนี่ยคุณว่าใครชนะ <laughs> แชมป์กับปิงปิงสู้ไหม
สู้
นี่คือลีลาปิงปิงนะฮะ5-6 ขวบนี่แหละหยอด โยก ตั้งใจ พี่ขอสุฮกน้องรักคนนี้จากใจจริง ฝีมือลีลาท่าตีแพ้หมดเอาละฮะคราวนี้ผมขอเน้นเฮฮา เลียนแบบเมดีกว่าว่ายงามๆและเสียงดังๆ สุดท้ายปิงปิงวัย6 ขวบชนะผมอย่างสวยหรูนะครับหลังจบการสัมภาษณ์คุณแม่ปุกก็บอกนะฮะว่าที่บ้านทองหยอดต้อง support สนับสนุนเด็กๆมากกว่า200 คนก็จึงอยากจะได้สปอนเซอร์เรื่องของนมแล้วก็ค่าเดินทางเพื่อให้เด็กเหล่านี้มีโอกาสไปพัฒนาฝีมือโดยไปแข่งที่ต่างประเทศถ้าเกิดใครสนใจจะช่วยเหลือนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่อยู่ข้างล่างจอนี้สนับสนุนเด็กไทยให้เยอะๆเพราะเด็กในวันนี้คือนักกีฬาระดับโลกในวันหน้าสวัสดีครับพี่น้องครอบครัวกีฬา3